สวัสดีครับพบกับเบนเทน่านะครับแล้วก็ช่อง FPSThailand นะครับวันนี้ฮะมาพบกับจอ monitor ของทาง BenQ นะครับทาง BenQ ครับขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับว่าจอ monitor ของเขาเนี่ยครอบคลุมในสายเกม e-sport มากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแข่งขัน World Champion นะครับของทั้งฝั่ง Valorant เองแล้วก็เกมอื่นอีกมากมายนะครับล้วนใช้จอจากทาง BenQ หมดเลยนะในวันนี้ฮะมาในสายเกมเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่ารูปแบบเนี่ยอาจจะแตกต่างกันออกไปนะฮะอาจจะไม่ใช่ตัว XL ละอันนี้เป็นตัว EX นะครับมากับรุ่น EX2710Q นะครับจะเป็นจอ monitor ครับที่มีขนาด resolution เนี่ยอยู่ที่ 2K นะฮะแต่ว่ายังคงมี refresh rate ครับที่ 165 Hz นะครับผมรวมไปถึง response time เนี่ยอยู่ที่1 millisec นะครับสามารถเล่นเกมได้ไม่แพ้กันนะครับมาพร้อมขนาดหน้าจอที่ใหญ่นะครับแล้วก็มี AMD Premium Sync ด้วยนะจะเป็นยังไงฮะเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยครับเป็นที่เกริ่นกันไปนะครับว่าเจ้าจอตัวนี้นะมาในขนาด 27 นิ้วนะครับแล้วก็มี refresh rate ที่สูงถึง 165 Hz นะครับผมต้องบอกตามตรงว่าสำหรับใครที่เป็นสายเล่นเกมเนี่ยเรามักจะคุ้นชินกับจอ 24 นิ้วนะครับแล้วก็ refresh rate แบบ 144 240 นะครับแล้วก็มี 300 กว่ามาแล้วนะณปัจจุบันนี้นะครับเพียงแต่ว่าสำหรับใครที่ยังต้องการความ balance อยู่ครับก็คือมีคุณภาพของภาพที่ดีนะครับมาพร้อมกับ refresh rate ที่สูงๆเนี่ยเจ้าจอตัวนี้ทำมาเพื่อตอบโจทย์มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น1ฮะขนาดหน้าจอที่ 27 นิ้วนะครับพร้อมกับความละเอียด 2K นะครับหรือว่า 2K นะครับพร้อมกับมีขนาดให้เลือกด้วยนะมีไซส์ 32 นิ้วด้วยสำหรับใครที่ชอบจอใหญ่ไปเลยเนี่ยก็แนะนำนะครับไปหาซื้อกันได้ในคุณภาพที่เรียกได้ว่าโอ้โหพอๆกันเลยนะฮะสเปคใกล้เคียงกันนะครับนอกจากนั้นครับ response time ครับยังมาที่1 millisec นะครับถือว่าเหมาะกับการเล่นเกมมากๆเลยนะครับใครที่เป็นสายเล่นเกมเนี่ยต้องการจอที่ตอบสนองไวเนี่ยจอตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับผม refresh rate เนี่ย165 Hz นะครับคืออาจจะยังไม่ถึง 240 หรือว่า 300 กว่าณปัจจุบันนะครับแต่ว่าด้วยเทคโนโลยีครับณปัจจุบันเนี่ย165 Hz สำหรับเจ้าจอตัวนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆแล้วนะครับต้องอย่าลืมว่าถึงแม้ว่าจะไม่มี NVIDIA นะครับแต่ว่าเจ้าจอตัวนี้ยังมากับ AMD Premium Sync นะครับสำหรับใครที่ใช้การ์ดจอค่ายแดงนะต้องบอกเลยว่าไม่เป็นปัญหาเรื่อง Screen Tearing แน่นอนนะเดี๋ยวผมจะพาไปเจาะลึกรายละเอียดต่างๆของเจ้าจอตัวนี้กันมากกว่านี้กันเลยครับอย่างแรกเลยครับจอตัวนี้นะฮะเป็น IPS ครับขนาด 27 นิ้วนะครับมีขอบจอที่บางมากๆนะครับแล้วก็มีความละเอียดระดับ 2K นะครับนั่นคือ 2560 คูณ 1440 นะครับหรือ 1440 นั่นเองนะครับอัตรา refresh rate เนี่ย 165 Hz นะฮะไม่มีสะดุดแน่นอนไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวเหมาะสำหรับการเล่นเกมสาย FPS นะฮะแล้วก็เทคโนโลยีครับ AMD FreeSync Premium Pro นะครับที่มาพร้อมกับจอนะครับปรับอัตรา refresh rate เพื่อลดการ screen tearing นะครับลดอาการกระตุกเพื่อเล่นเกมได้อย่างลื่นไหลไม่มีสะดุดนะครับเทคโนโลยี HDRI นะครับให้ภาพที่คมชัดอันนี้แนะนำมากๆเลยนะครับถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ค่อนข้างแตกต่างจากจอ 2K อื่นๆทั่วไปเลยนะฮะแล้วก็ Eye Care ครับหรือว่า Low Blue Light ของทางฝั่ง BenQ Zowie นั่นเองนะถือว่าโดดเด่นมากๆสำหรับเทคโนโลยีนี้นะฮะกับแบรนด์นี้นะครับ Ergonomic Design ครับปรับความสูงองศาของจอมุมเอียงของจอเพื่อให้เหมาะสมกับผู้ใช้งานนะฮะสำหรับใครที่ต้องการเล่นเกมหรือว่านั่งหน้าคอมเป็นเวลานานๆเนี่ย Ergonomic Design เนี่ยสามารถช่วยให้นั่งนะฮะแล้วก็ปรับระดับสายตาแล้วก็ไม่ต้องเอนคอนะครับหรือว่าต้องเงยหน้ามองเสมอไปนะครับมี QOSD ครับ Scenario Mapping นะครับแล้วก็ Remote Control นะครับเพื่อสามารถตั้งค่า Preset ได้อย่างรวดเร็วนะสามารถตั้งค่าความสว่างของจอโหมดสี นะฮะง่ายๆนะครับในการกดปุ่มนะที่อยู่มาบริเวณหน้าจอนั่นเองนะสามารถเลือกได้เลยโหมดเกมโหมดดูหนังฟังเพลงนะครับผมแล้วก็พอร์ตเชื่อมต่อครับมาอย่างครบครันครับมี AUX มาให้ 1 พอร์ตนะฮะนั่นคือ 3.5 มิลลิเมตรสามารถต่อหูฟังจากตรงนี้ได้เลยนะครับ HDMI 2.0 2 พอร์ตครับ Display Port 1.4 1 พอร์ตนะครับผม USB B 1 พอร์ตนะฮะแล้วก็ USB A เนี่ย 3.0 นะครับ2 พอร์ตด้วยกันนะครับสามารถเชื่อมต่อกับ Playable ได้มากมายนะไม่ว่าจะเป็น PC นะครับ PS5 นะครับ Xbox Series X แล้วก็ Xbox Series S นั่นเองครับราคาเนี่ยมาที่ 14,900 บาทนะครับแนะนำให้ซื้อที่มีช่วงที่มีโปรโมชั่นหรือว่าราคาขึ้นอยู่กับร้านค้าชั้นนำด้วยนะอย่างที่บอกไปนะครับมีจอตัวนี้มีสเปคแบบนี้เลยนะครับที่ขนาด 32 นิ้วด้วยราคาอัพขึ้นไปไม่เท่าไหร่ก็แนะนำเหมือนกันสามารถไปหาซื้อกันได้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับเจ้าจอตัวนี้ครับผม EX2710Q จากทาง BenQ ครับนั่นแหละฮะสำหรับจอตัวนี้นะสเปคมาขนาดนี้นะฮะอวยการเล่นเกมมาขนาดนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าการเล่นเกมสำหรับบนจอตัวนี้เนี่ยมันจะสุดยอดขนาดไหนนะครับไปรับชมกันได้เลยครับ เอาเลยครับ เป็นไงบ้างฮะสำหรับเจ้าจอตัวนี้นะครับจากการทำงานแล้วก็การเล่นเกมนะครับบอกเลยว่าสำหรับใครที่เป็นสายชอบจอใหญ่นะครับแนะนำไปเลยนะสำหรับเจ้า mobiuz ตัวนี้นะครับนอกจากไซส์ 27 นิ้วนะครับยังมี 32 นิ้วด้วยนะในสเปคใกล้เคียงกันประมาณนี้เลยนะครับสามารถไปหาดูราคากันได้ที่ร้านค้าชั้นนำนะครับแล้วก็ BenQ Online Store นะครับขอบคุณทาง BenQ ประเทศไทยครับที่ส่งเจ้าจอ monitor ตัวดีๆแบบนี้มาให้ทาง FPSThailand ของเรารีวิวนะครับฝากไว้ด้วยฮะสำหรับใครที่ต้องการติดตามคอนเทนต์ของเราติดตามในทุกๆช่องทางของทาง FPSThailand เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Twitch Facebook รวมไปถึง YouTube แล้วก็ช่องทางอื่นๆอีกมากมายนะครับวันนี้ผมเป็นเอเทน่าและก็ช่อง FPSThailand ครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ